ครับสไลด์ที่ 9 นะครับ เป็น ตัวอย่างของเลขจำนวนเต็มฐาน 2 ความยาว 8 บิต นะซึ่งผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในสไลด์ ที่ 3 ถ้าจำไม่ผิดก็คือเลขจำนวนเต็มฐาน 2 เนี่ยความสามารถมันขึ้นอยู่กับจำนวนบิต นะครับนั้นเมื่อจำนวนบิตเพิ่มขึ้นเราก็นับเลขได้มากขึ้น นะครับนี่ก็คือความหมายของ รูป นี้จะอธิบายความหมายที่ผมพูดไปก็คือข้างบนคือเลขฐาน2นะครับเลขฐาน2เลขฐาน2เลขฐาน2ข้างล่างคือเลขฐาน10นะครับเลขฐาน10เลขฐาน10แล้วก็เลขฐาน10นะงั้นถ้าเราตีความหมาย นะนับเฉพาะเลขที่เป็น ตั้งแต่0ขึ้นไปเราก็เรียกเลขชนิดนี้ว่าเป็นเลข unsigned นะจะเห็นว่าเลข8บิตนั้นเรานับได้ทั้งหมดกี่แบบครับ0ถึง255ก็คือทั้งหมด256แบบ เห็นไหมครับ256แบบหรือถ้าเราพูดเป็นเลขก็คือเลข256ค่า นะครับจำไว้นะครับว่าคอมพิวเตอร์นั้นมัก ไม่ใช่มักละ ขึ้นต้นด้วย0เสมอ นะครับเราก็มาสร้างความคุ้นเคยแบบใหม่ นะครับเรานับเริ่มต้นจาก0เราไปจบที่255แทนที่เราจะนับเริ่มต้นจาก1แล้วไปจบที่256เราไม่ทำนะครับเราทำตามคอมพิวเตอร์ เรานับเริ่มต้นจาก0ไปจบที่256ลบ1ก็คือ255แล้วเลข256นี้มาจากไหนเลข256นี้ก็มาจาก2ยกกำลัง8นะครับ2ยกกำลัง8 8นี้มาจากไหน8ก็คือจำนวนบิตที่เราเอามาใช้ในการเขียน ตัวเลขนะครับ เห็นไหมครับว่าเราแทนเลข8บิต นะ เราใช้เลข8บิตนี้แทนเลข256ค่าหรือ256แบบเพราะมันเขียนได้กี่แบบครับ เขียนได้แตกต่างกัน256แบบไง เข้าใจไหมครับงั้น ยกตัวอย่างเช่น การที่เราเขียนเลขฐาน10 2หลัก เราเขียนได้ทั้งหมดกี่แบบครับ ก็คือเราเขียนได้ตั้งแต่00จนถึงเท่าไหร่ครับ99ฐาน10รวมแล้วทั้งหมดกี่แบบครับรวมแล้วทั้งหมด100แบบ 100 มาจากไหน100มันก็มาจาก10ยกกำลัง2 2มาจากไหน2ก็คือมาจากจำนวนหลัก ที่เราใช้เขียน เลขฐาน10นี้ นะทำนองเดียวกันเพราะฉะนั้น เมื่อเราเปลี่ยนความการเรียนรู้ของเราจากฐาน10เป็นฐาน2เราก็เอาหลักการของฐาน10มาใช้ นะครับอย่าไปเริ่มต้นจำใหม่เราใช้ของเดิมที่มีอยู่แล้วเรามาประยุกต์ใช้กับของใหม่ๆก็คือเลขฐาน2นั่นเอง โอเคนะครับงั้นการแปลงเลขอันไซน์ นะการเขียนเลขอันไซน์นี้ เราใช้ในคอมพิวเตอร์ โอเคไหมครับแต่ในชีวิตจริงเรามีเลขที่เป็นเลขลบด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็มีนัก คิด นะครับเขาคิดกันมาแล้วเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับไม่ต้องคิดเองนะครับคิด เรียนรู้ตามเขานะเอาความคิดของเขามาเรียนรู้แล้วทำตามให้ได้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะครับเขา ฉลาดมากเขาก็เห็นตรงนี้แล้วเขาก็ยก ฝั่งขวามาอยู่ฝั่งซ้ายซะ เห็นไหมครับว่าเขาเอา 1 0 0 0 0 0 ฐาน 2 จนถึงไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง 1 1 1 1 1 ฐาน 2 มาแทนเลขอะไรครับ มาแทนเลขลบ1จนถึงเลขลบ128นะครับนะ1 0 0 0 0 0 แทนลบ128ตัวถัดไปคือลบ127ฐาน10เขาแทนด้วยอะไรครับเขาแทนด้วย1 0 0 0 0 0 0 1 ฐาน2นะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะเหมือนที่พวกคุณไล่ตัวเลขในวิชาดิจิตอลนั่นแหละ นะครับ ทำนองเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้คือตำแหน่งที่ลบ2ฐาน10นะครับแทนด้วยเลขฐาน2ก็คือ1 1 1 1 1 1 1 0ฐาน2นะครับนี่ก็จะแทนเลขลบ2ฐาน10นะทำไมผมถึง ไล่ได้ก็เพราะว่า มันตรงไปตรงมานะครับคุณก็แค่นับเพิ่มนับลง นะมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่ถ้าพอเลขอยู่ตรงกลางเมื่อไหร่ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้คือเลขลบ65อย่างเงี้ยฐาน10เราจะมาเรียนรู้วิธีแปลงนะครับว่าเราจะแปลงลบ65ฐาน10ให้เป็นเลขฐาน2ขนาด8บิต ได้อย่างไร นะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น ผมก็ ขยายเส้นจำนวนออกมาก่อน เห็นไหมครับเส้นจำนวนนี่มันนับได้ไม่สิ้นสุดใช่ไหม คำถามก็คือ ลบ129เนี่ย นะกับ บวก256ฐาน10เนี่ย นะครับลบ129ฐาน10เนี่ย นะ มันทำไมมันเขียนด้วยเลข8บิตได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ต้องใช้9บิต นะครับทำนองเดียวกันบวก256เขียนด้วยเลข8บิตได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ต้องเพิ่มเข้าไปอีก1บิตเป็น9บิตถึงจะเขียนได้ นะครับนี่ก็คือแนวคิดพื้นฐานนะครับแนวคิดพื้นฐานของคอมพิวเตอร์นะครับ นะอย่าจำเพียงอย่างเดียวเราต้องเข้าใจด้วยโอเคนะครับ